กลับมาพบกับรายการมหาศาสตร์กับผมออฟธนากรแล้วก็อาจารย์น้องรายการต่อนะครับย้ำสายกันอีกครั้งนึงฮะตอนนี้เปิดสายรับสายนะที่เบอร์นะ029605022
ค่ะ ค่ะ
029605088ฮะอีกช่องทางหนึ่งคือ SMS มาที่เบอร์ 4247276นะพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดอายุเต็มปีนักษัตริย์และคำถามที่จะถามในรายการเข้ามาด้วยนะครับ
อืม
อย่าง SMS นี้อาจารย์ครับชื่อคุณตั้ม
ค่ะ
นะครับ เกิดวันพุธ น่าจะกลางวันนะอาจารย์ที่6กุมภาพันธ์2528ปีชวดนะฮะ1กันยายนนี้ผมจะมีโชคลาภไหมครับแล้วจะมาจากทางไหน
ค่ะ อืม จ้ะถามว่าจะมีโชคไหมเนาะในดวงว่าคนที่เกิดวันพุธนี่นะคะ
ครับผม
ตามดวงเนี่ยจะบอกว่ามีโชค ในดวงของคุณน่ะเงินทองเนี่ยนะคะมันจะมีเข้ามาเนี่ยแต่ว่ามันจะใช้จ่ายเงินทองค่อนข้างไว ข้อควรระมัดระวังต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์การกระทบกระทั่งนะคะแต่ว่าในดวงก็ยังมีเรื่องของการเงินการทองเข้ามามีลาภลอยอยู่นะคะตลอดเลยค่ะยาวไปเขาเรียกว่ามีเข้ามาเป็นระยะระยะมีเกณฑ์ได้เงินก้อน
อืม อืม
นะคะถ้าเป็นพวกทำในหน้า ติดต่อการค้าเนี่ยถือว่าโดดเด่นนะคะในดวงเขาเรียกว่าเกิดผลประโยชน์ในเรื่องของการงานการเงิน
อืม
นะคะส่วนในเรื่องของลาภลอยเนี่ยจะว่าไปงวดนี้ก็มีลุ้นนะเพราะว่าในดวงของเขาดาวเขาค่อนข้างส่งอยู่นะคะว่าเป็นเรื่องเงินเข้ามาดี
อ๋อ อืม อันนี้ส่งมาถึงผมหรือเปล่าผมวันพุธด้วยเหมือนกัน <laughs> วันพุธแต่ผมพุธกลางคืน
ใช่ค่ะ เป็นพุธกลางคืน <laughs>
<laughs> ขอสักหน่อยนึง <laughs> นะ เอฟต่อมาเหมือนกันครับอาจารย์
ค่ะ
พุธกลางวันเหมือนกันฮะชื่อคุณเพนนะครับ
ค่ะ
เป็นเกิดวันพุธกลางวันที่23มกราคม2528ปีชวดอายุ28ปีแล้ว
ค่ะ
ถามเรื่องการงานตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็จะมีโชคลาภบ้างไหม
อืม อายุ28เนาะ
ครับผม
ตอนนี้บอกว่าการงานในช่วงนี้เป็นยังไงค่อนข้างเหนื่อยอะเหนื่อยหน่อยนะ
อืม
เหนื่อยแต่ว่าสำเร็จนะคะเหนื่อยแต่ก็ยังมีความสำเร็จเข้ามามีเรื่องราวดีๆเข้ามาด้วยเช่นกันเนาะก็ยังดีเนาะบางทีทำงานแล้วมันเหนื่อยแล้วมันไม่มีผลตอบรับที่ดีอะไรเงี้ยส่วนของคุณในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินทองนะคะเขาเรียกว่าการเงินการทองมีเข้ามาไม่ขาดมือก็ใช่
ไม่มีผลตอบแทนนะ อืม มีรายจ่ายรอเลย
แต่มันก็จะ เหมือนกับสะสมทรัพย์ไว้ไม่ได้เลยตอนนี้มีเหตุต้องจับจ่าย
อ๋อ
ส่วนในเรื่องของคู่มิตรหรือว่าคนที่เป็นคนสนิทเนี่ยนำความเดือดร้อนเข้ามาให้ได้ในช่วงนี้
อืม อืม
นะคะเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องอะไรเนี่ยต้อง
ต้องระวังหน่อยนะครับ
เนาะ นิดนึงค่ะนิดนึง
อาจจะโดนเพื่อนเอาภาระมาให้ด้วยนะ
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
ครับ ที่มีสายเข้ามานะฮะอาจารย์เดี๋ยวรอสายนี้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อัมพรค่ะ
อ๋อคุณอมพรนะครับ
ค่ะ
เกิดที่อะไรครับ
24 มีนา 2504 24 มีนา
ครับผมเกิดวันจันทร์อังคารพุธ
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์นะครับ
2524อายุเท่าไหร่เนี่ย
2504 อาจารย์
อ๋อ 04นะคะ
04ค่ะ 53 50ย่างเข้า53ค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
53นะเกิดปีนักษัตริย์อะไรครับ
ค่ะ ฉลูค่ะ
ปีฉลูนะครับวันนี้คุณ
ตรงกับวันพุธ
คุณอมพรจะถามเรื่องอะไรครับ เกิดวันศุกร์
วันที่ 1จะมีโชคไหมคะอาจารย์
เกิดวันศุกร์คุณอมพรเกิดวันศุกร์
อ๋อ เกิดวันศุกร์เนาะแต่นี้บอกว่าจะมีโชคไหมตามดวงตามเกณฑ์แล้วเนี่ยในดวงของพี่นะการเงิน
ค่ะ ค่ะ
ลาภลอยยังไม่เด่นนะ
ค่ะ
ลาภลอยยังไม่เด่นแต่ตอนนี้รู้สึกว่าต้องระมัดระวังกระทบกระทั่งภายในครอบครัวมากกว่าเนี่ย มันจะเป็นเรื่องยุ่งๆเข้ามาได้นะพี่นะ
ค่ะ
ต้องระวังนิดนึงค่ะกระทบกระเทือนภายในครอบครัวนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละส่วนในเรื่องของลาภลอยอ่ะตอนนี้ยังไม่เด่นค่ะต้องเว้นประมาณเดือนหน้าพี่
อืม
เดือนหน้าโอเค
ค่ะ
นะคะ
ก็ประมาณกลางเดือน
ค่ะค่ะ
ประมาณต้นเดือนไปก็ดีละ
อ่า
ก็คืองวดนี้
วันนี้ไม่
ไม่โดน
วันนี้ไม่ต้องใช่ไหม
อย่าพึ่ง
ไปโดนงวดกลางเดือ
ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะอย่าพึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้การเงินเสียหายอยู่ค่ะพี่นะคะ
นแทน
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นงวดหน้าแล้วกันนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะฮะ ครับ
ค่ะค่ะ
อาจารย์
ผม
โชคดีมีความ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพร
สุขค่ะ
โชคดีในงวดหน้า อย่างนี้ดีกว่านะครับ
<laughs> ค่ะ
ช่วงโชคลาภช่วงนี้ก็จะมีคนถามเยอะนะอาจารย์นะโชคลาภ
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยเพิ่งคืนอาจารย์ว่าโชคลาภเป็นไงฮะอาจารย์ของผม
บอกว่าของคุณนะบอกของคุณก็ต้องรอเช่นกัน
ต้องนั่งรอ
ตอนนี้ก็มีลุ้นๆตลอดนะคะมีลุ้นตลอดแต่ก็มีเกณฑ์ได้เงินน่ะมีเกณฑ์
ประจำอ่ะ โอ้ เพราะผมนี่อย่างที่บอกอาจารย์มาทุกครั้งทุกงวดที่มาผมจะปาดหน้าปาดหลังเฉียด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างนี้แหละนะก็เลยเราน่าจะเป็นพื้นในพื้นดวงของผมเองน่าจะเป็นเหมือนคนที่จะได้อะไรจากน้ำมือมากกว่า
ใช่ค่ะเป็นเรื่องของลาภลอยลาภลอยไม่ค่อยโดดเด่น
นะฮะ ใช่จะได้จากแรงเรามากกว่านะ
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้เราลองมาดูอีกเซตหนึ่งอาจารย์ไล่เซตไปเลยนะตอนนี้ชื่อคุณแป๋วนะครับเกิดวันเสาร์ที่23มิถุนายน2527นะปีชวดอายุ29ปีเนี่ย1กันยายนนี้จะเสี่ยงเนี่ยอยากจะเสี่ยงมากจะได้ไหมแล้วถ้าได้จะได้น้อยหรือได้มาก
ค่ะ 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 อืม อืมถามว่าถ้าเกิดว่าในดวงว่าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงว่ามีเกณฑ์ได้โชคไหมเนาะตามดวงจริงๆตั้งแต่ปลายปีมาเนี่ยเขาเรียกว่าในดวงนี้ก็มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองนะ แต่ว่ามันได้ไม่เยอะนะต้องบอกไว้ก่อนนะคะได้นิดหน่อยค่ะ
ได้พอกระชุ่มกระชวยใช่ไหมอาจารย์
ได้เงินแต่ว่าไม่ได้เยอะค่ะ อืมได้นิดหน่อย
เหมือนกับ หวังจะได้เยอะก็อาจจะได้เท่านี้แต่ยังดีได้
ค่ะ แต่ว่าจะว่าไปคือมีโชคเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
อ๋อก็เล็กๆน้อยๆ
ค่ะมีโชคเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่างวดนี้มันเป็นชี้ว่าลาภไม่เยอะ
ผสมไปเรื่อย ได้ไม่เยอะ
อืม
งั้นก็คุณเต๋านะฮะก็ฟังแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องทุ่มเยอะนะครับเอาแค่
ค่ะ นิดหน่อยพอ
เล่นเล่นแก้ขัดเล็กๆขำๆไปนะฮะถึงจะได้มาแบบชื่นใจบ้างนะ
ค่ะ ค่ะ
SMS ต่อมาจ้ะครับ
ค่ะ
ชื่อคุณสานะครับเกิดวันอังคารที่21กรกฎาคม
ค่ะ
2524นะครับปีละกา ถามหนึ่งก่อนว่าวันที่1กันยาจะมีโชคไหมคะ
อืม
แล้วการเงินช่วงนี้ของดิฉันจะเป็นยังไงบ้าง
จ้ะแต่นี้บอกว่าในดวงเนาะบอกว่าการเงินการทองหรืออะไรต่างๆมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินทองค่อนข้างมากอะสิตอนเนี้ยนะคะตามดวงมันไม่ได้เป็นเรื่องของลาภลอยที่มีเข้ามาเยอะอะไรนะคะ แต่ว่าเงินทองในช่วงนี้จะว่าไปคือของคุณน่ะ2 เดือนเนี่ยค่ะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เข้าสู่ทิศทางที่ดีนะคะในเรื่องของการเงิน แต่ว่าไม่อยากจะให้ไปเน้นในเรื่องของลาภลอยนะคะเป็นเรื่องของการงานมากกว่านะ
น้ำพักน้ำแรงนะครับสำหรับคุณสา
มันไปเด่น เรื่องงานมากกว่าค่ะไม่ได้ไปเด่นเรื่องลาภลอย
นะครับคุณสาก็
จ้ะ
ทำงานได้เงินดีกว่า
ใช่ค่ะค่ะ
รอ ฟลุกนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วอาจารย์เดี๋ยวเราดูว่าสายนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
อัชราจ้ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
อัชราจ้ะ
อัชราค่ะ
อัชรา
จ้ะ
อัชรานะครับ
ค่ะ
อัชราเกิดวันอะไรครับผม
วันที่16วันอาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์ที่16
จ้ะ
เดือนอะไรครับ
2521ค่ะ
2521นะครับเกิดเดือนอะไรครับ
เดือนเมษาจ้ะ
เดือนอะไรนะฮะเมษ
เมษาค่ะ
านะครับ
ปีมะเมียค่ะ
ปีมะเมีย
จ้ะ
ตอนนี้อายุเต็มเท่าไหร่ครับ
35ค่ะ
35แล้ววันนี้คุณอัชราจะถามเรื่องอะไรครับผม
เรื่องงานค่ะ
การงานนะครับ
ค่ะ
งานค่ะ
ค่ะ
โอเคครับผม
ตอนนี้บอกว่าถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ในดวงตอนนี้มันเหมือนกับว่าของคุณคุณกำลังมีความอึดอัดในเรื่องของการเงินค่อนข้างมากและเป็นความทุกข์ใจเนาะ
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็มีปัญหากับคนสนิทไหมคะ
อะไรนะคะ
มีปัญหากับเพื่อนอยู่ไหมคะตอนนี้
ยังมีอยู่ค่ะ
เนาะแต่นี้บอกว่ามันเป็นความกังวลใจวิตกกังวล ค่อนข้างทุกข์ใจนิดนึงประมาณสักระยะหนึ่งนะคุณนะเพราะว่าในดวงเนี้ยมันเหมือนกับว่าของคุณสิงหากันยา2 เดือนเนี้ยมันเป็นความขัดข้องเข้ามา
จ้ะ
อึดอัดมากเชียว เนาะในเรื่องถ้ามีปัญหากันก็โดยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเงินด้วย
ค่ะ
ที่ส่งผลปัญหาอยู่คิดอะไรไม่ออกเลยไม่รู้จะทำยังไงอะตอนเนี้ย
ค่ะ
เพราะว่าของคุณคุณไปเป็นเหมือนกับ เขาขอความช่วยเหลือมาอย่างเงี้ยค่ะคุณช่วยเขาแต่ว่าบทผลหนักมาอยู่ที่คุณตอนนี้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
จ้ะ
นั่นแหละแต่นี้ว่ามันจะประมาณ2 เดือนน่ะนะคะ
ค่ะ
พ้นเดือนกันยาไปถึงจะราบรื่นอยู่อะค่ะ นะคะอดทนนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แบบแก้ไขได้ยากอะค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ไปค้ำเงินให้เขาหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะมีอยู่ค่ะจ้ะ
เนาะ มันประมาณนั้นน่ะทำให้เกิดความอึดอัดแล้วมันเป็นเรื่องของใช้ระยะเวลาที่คุณจะต้อง ทุกข์เรื่องเงินของเขาอะ พอสมควรเชียวนะแต่นี้บอกว่าก็อย่าเพิ่งไปถอดใจนะคะเรื่องดีๆก็ยังมีถึงคุณนะคะส่วนในเรื่องของการงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยในช่วงนี้การงานของคุณก็จะคล่องตัวอยู่ค่ะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูล
จ้ะ ค่ะ
นะคะของคุณนี่ทำเป็นส่วนตัวไหมคะ
จ้ะ ค่ะ
เนาะการค้าก็จะดีขึ้นนะคะไอ้เรื่องหนักใจเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะส่วนในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยยังไปได้ราบรื่นดีนะคะ ไม่ต้องกังวลใจค่ะจากนี้ไปเนี่ยในช่วงของ2 เดือน3 เดือนเนี้ยในเรื่องของตัวเองก็คือสู่ทิศทางค่อนข้างดีมีคนช่วยเหลือคุณอยู่ค่ะ นะคะส่วนเรื่องของเงินเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะค่ะ
นะก็ขอให้คุณ
ขอให้มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ
อัชรามีเรื่องดีเข้ามาแล้วก็ ขอค้าขายร่ำรวยและเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่ นะครับอันนี้ดูจากคุณอัชราเนี่ยก็คืออาจจะต้องระวังนิดนึงเรื่องการเงินการงานอะไรพวกนี้ด้วยต้องรอให้ผ่านกันยาไปเลยก็คืออีกเดือนนึงเต็ม
อืม ใช่ประมาณนี้มันเป็นในเรื่องของมันเหมือนกับว่ามันทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
ๆตอนนี้คือต้องรอจังหวะนิดนึง
อืมมันตึงค่ะ
ตึงนิดนึงนะครับ
นั่นแหละ
ย้ำนะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะฮะอยากจะให้อาจารย์น้องนะตรวจสอบดวงชะตาสดๆในรายการเหมือนคุณอัชราเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ค่ะ
โทรเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ 02 960 5022 02 960 5088 นะฮะอีกช่องทางหนึ่งคือ SMS นะฮะบัตรที่เบอร์ 4247276 นะพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดอายุเต็มปีนักกษัตริย์และคำถามที่ท่านถามมาในรายการด้วยนะครับ ทีนี้ SMS ต่อมาอาจารย์ครับ
ค่ะ
ชื่อคุณลวิตานะครับเกิดวันพุธกลางคืนที่5ธันวาคม2527นะฮะ
ค่ะ
ถามเรื่องการเงินและก็ดวงพื้นฐานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม การเงินเนาะโอ้การเงินก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะตอนนี้เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของความอึดอัดเหมือนกัน
อัดแล้ว
มัน คือมันช้าทุกอย่างมันช้าไปหมดอะว่างั้นเถอะนะแต่ก็ต้องวางแผนให้ดีนะบอกว่าตามดวงเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรที่จะแก้ไขได้มันก็มีเรื่องราวดีๆมันก็มีเข้ามาเพียงแต่ว่ารอจังหวะระยะเวลาสักช่วงหนึ่งนะคะเพราะว่าในดวงตอนนี้มันเป็นเรื่องของความอึดอัดมันเป็นเรื่องของการวางแผนในเรื่องเงินนี่แหละแต่ว่ามีความสำเร็จเข้ามาไหมใช้ระยะเวลาสักหน่อยหนึ่ง
ระยะหนึ่งนะครับสำหรับคุณลวิตา
สำเร็จได้ นะ อ่าใช่ค่ะ
นะครับ ดูอย่างนี้พูดกลางคืนผมเลยนะผม
ค่ะ
ก็คงต้องรอ
มันเป็น มันจะเป็นมันเหมือนกับว่ามันทำอะไรไม่ได้มันร้องเพลงรออย่างเดียวนะ
คือนั่งต้องนั่งรอจังหวะเพราะตอนนี้สิ่งที่ผมทำอยู่นะก็เหมือนกับคุณลวิตาผมทำผมต้องอาจารย์ก็รู้ผมทำอะไรอยู่
รอจังหวะจริงๆนะคะ ใช่ค่ะ อืม
ผมต้องนั่งรอจริงๆผมทำอะไรไม่ได้แล้วผมต้องรออย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่ว่าการเจรจาหรือว่าการคุยกันมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีเรื่องดีมันมีเรื่องดีด้วยแต่
ใช่
มันก็ยังคงต้องรอประมาณนั้น
ล่าช้ามันจะล่าช้าเป็นนิดนึง
มันเป็นเรื่องของการเงินที่อึดอัดอะ
นะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดพุธกลางคืนนี่บอกก่อนเลยว่าช่วงนี้รอครับใช้คำว่ารอครับเพราะผมเองอ่ะผมก็เป็นคนศึกษาเรื่องศาสตร์ดูดวงผมดู24 ตัวเองมาก็คือก็บอกไงว่าดวงผมต้องรอสักระยะหนึ่งถึงจะได้สิ่งนั้นเข้ามานะแต่ไม่รู้นานแค่ไหนนะอาจารย์เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะจริงค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ก็ไม่นานหรอกค่ะ
แต่น่าจะไม่นานแล้วเพราะดูมาละ
นะคะ คือประมาณช่วงของต้นเดือนก็จะหลุดจากภาวะของความอึดอัดแล้ว
อาจแล้วนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เกิดพุธกลางคืนของผม
นะคะ
และคุณลวิตาด้วยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องกันยาครับเราจะดีครับ
<laughs>
ทีนี้เราดู SMS ต่อไปฮะอาจารย์ครับอันนี้เป็นชื่อที่ผมต้องอ่านช้าๆออกเสียงผิดที่ผมเสร็จเลยชื่อคุณตวยนะครับ
ค่ะ
<laughs> มาอีกแล้วนะคุณตวยคราวนี้เป็นเรื่องที่ดินของคุณตวยครับอาจารย์ครับคุณตวยเคย
อ่า ค่ะ
ส่งกันเข้ามาถามเราว่าเรื่องค้าขายที่ดินเนี่ยจะได้ไหมคราวนี้ถามย้ำอีกทีนึงว่า
ค่ะ
บอกก่อนคุณตัวได้เกิดวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคม 2514 นะฮะ เขาบอกว่าภายในปีนี้เลยถึงตัวใครแล้วเหมือนกับว่าในเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับนี่
ค่ะ อืม
ภายในปีนี้คือเหลือ4 เดือนนี้
ค่ะ
การขายที่จะได้ไหมแล้วก็วันที่1
อืม
กันยาเนี่ยจะมีโชคเล็กๆน้อยๆบ้างไหม
อืมแต่นี้บอกว่าของคุณนะคะเกิดวันจันทร์เนาะแต่นี้บอกว่าในดวงเนี้ยตามดวงตามชะตาเนี่ยจริงๆเรื่องที่เนี่ยถือว่าเด่นนะ
ครับผม
ขายออกมีเกณฑ์ได้เงินอะแต่ว่าอะไรรู้ไหมเป็นข้อนิดนึงอะของเขาเขาชงปีพอดี
อ๋อ
นะเขาเกิดเป็นปีกุลไงฮะ
ปีขวางอยู่ ปี ใช่ปีนี้ชงตรง
มันชงกับมะเสง
อาจจะโดนขวาง
มันก็เลยทำอะไรมันเป็นเรื่องของอุปสรรคมันเหมือนกับว่า เหมือนจะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้มันจะประมาณเนี้ย
เดี๋ยวนะก็นิดนึง
นิดนึงอะค่ะนิดนึงนะคะแต่ว่าในดวงก็ยังมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตอยู่ค่ะ
นะครับนั้นคุณตัว ใช่ ให้คุณตัวอาจจะต้องไปอย่างที่บอกเขาไปนะปัดรังควานตัวเองซะหน่อย
นะคะ ก็ไปวัดมังกรเนาะ
วันมังกร
ไปปั
เทพเจ้าอะไรนะใช่สิงเอี้ยะป่ะอาจารย์
ดชงใช่ค่ะถูกค่ะ
ใช่สิงเอี้ยะนะฮะไปคุณตัวลองไปปัดหาคนถ้าไม่คือหาคนที่ปีไม่ชง
ค่ะ
และอายุมากกว่าไปด้วยเป็นคนปัดให้เพราะถ้าปัดตัวเองบางทีมันก็ยังอยู่
ค่ะ
เพราะผมก็ปีวอกปีผมก็ชงเหมือนกันผมไปแล้วผมเอา
ค่ะ แต่ว่าคุณยังชงไม่ได้เต็ม
ใช่ไม่เต็มไงผมชงแบบแค่มีปัญหาเรื่องเบาะแว้งทะเลาะเบาะแว้งเท่านั้นเองนะแต่อย่างคนตัว
นิดหน่อย ใช่ค่ะ
ตรงๆเลยชงแบบ
แต่ว่าในดวงเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้เงินนะดวงเรื่องที่ยังไงก็มีเกณฑ์ขายได้อยู่ในช่วงไม่เกินปี50
นะฮะ
57นี่แหละ
ก็คือน่าจะต้นปีหน้า
ประมาณนั้น
คือถ้าเลยปีนี้ไปก็ต้นปีหน้าได้แน่นอนแล้วล่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ดูจากพื้นที่จะบอกมาว่าปีนี้ยังไงก็มีโอกาสขายได้สูงด้วยนะครับ
ค่ะ มีค่ะมี ค่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าดาวที่เดินไปเป็นเรื่องของเงินไงฮะเดิน
เดินมาหาเลย
เดินมาเรื่องดีอยู่ค่ะยังมาในทิศทางดีอยู่
นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สบายใจได้ในเปลาะหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
ครับ เอสต่อมาอาจารย์ครับ
ค่ะ
ชื่อคุณพนมนะครับเกิดวันพฤหัสบดีที่7กันยายน2521นะปีมะเมีย
ค่ะ
1 กันยายนนี้จะมีโชคจากการเสี่ยงหรือเปล่าคะ
อืม1 กันยานี้เนาะเกิดวันที่7เนาะตอนนี้บอกว่ามีโชคมีลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไหมตามดวงมันก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของลาภลอยนะ
ครับผม อ๋อครับ
ตามดวงเนี้ยโดดเด่นในเรื่องของการงานมากกว่าค่ะหรือว่ามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลมากกว่าสิ่งที่รอคอยเนี่ยมีความสำเร็จเข้ามาโดดเด่นนะคะแต่ในเรื่องของลาภลอยมันไม่ได้เด่นนะคะต้องบอกไว้ก่อนค่ะ
นะเพราะฉะนั้นน้ำพักน้ำแรงอีกแล้วนะครับมันผมเลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกค่ะ
นะครับนะทีนี้มีสายเข้ามาแล้วอาจารย์ลองดูว่าสายนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อสถาปนาครับ
ขอเสียงดังๆหน่อยครับ
สถาปนาครับ
ชื่อคุณสถาปนานะครับ
ครับ
เกิดวันที่เท่าไหร่ครับผม
เกิดวันพุธครับที่ 18 มีนา
พุธ28 มีนานะครับ
2533 ครับ
2533 ปีนักษัตริย์คือ
ปีนักษัตริย์มีมาเรียมาเมียครับ
มะเมียนะครับตอนนี้อายุเต็มเท่าไหร่ครับผม
ครับ 23 ครับ
23โอเควันนี้คุณสถาปนาจะถามเรื่องอะไรครับ
23 ตรงกับวันพุธพุธกลางคืนกลางวันคะ
เรื่อง กลางวันครับ
กลางวันอ๋อ
ค่ะ
ถามเรื่องอะไรนะครับ
ขอเรื่องการงานครับกับโชคลาภ
เรื่องงานและโชคลาภอาจารย์เป็นไงบ้าง
อ๋อจ้ะ จ้ะ
ครับ
ตอนนี้บอกว่าตามดวงของคุณนะบอกว่าในดวง ในดวงเรื่องของการงานถือว่าใช้ได้นะคะในตอนนี้ดาวการงานค่อนข้างดีนะคะ ในดวงของคุณน่ะอุปสรรคเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยเยอะนะคะในช่วงนี้นะคะเรื่องการเงินการทองหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีเงินทองเข้ามาไม่ขาดมือนะ เรียกว่าดวงในปีนี้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลค่อนข้างโดดเด่นดีอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะราบรื่นนะคะไม่ได้ส่งผลชี้เป็นปัญหานะในสำหรับคุณในปีนี้
ครับแล้ววันที่1จะมีโชคลาภไหมครับ
ถ้าเป็นเรื่องของลาภลอยตามดวงแล้วก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะ ได้เงินได้ทองมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่ข้อควรระวังก็มีด้วยเช่นกันนะ ข้อควรระวังคือต้องระมัดระวังกระทบกระทั่ง
ครับ
กับคู่มิตรนิดนึงอ่ะกับเพื่อนสนิท
ครับ
คนที่เป็นรุ่นน้องนะคะ เป็นเหตุกระทบกระทั่งกันโดยเรื่องของเงินทองได้
ครับ ครับ
นะคะคุมอยู่ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ครับ
ดังนั้นคุณสามนาต้องระวังทะเลาะ
นะคะ จ้ะ จ้ะคือในดวงเรื่องของลาภลอยอ่ะมีเกณฑ์เข้ามาแต่ว่ามันจะเข้ามาเนี่ยสิ่งที่ข้อควรระวังคือต้องระวังในเรื่องของ มันจะเป็นเรื่องของไม่เข้าของเสียหายหรือว่ากระทบกระทั่งกับเพื่อนก็ได้
มิตร
นะคะประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
ครับ ครับ
มีอะไรเสียหายหรือยังคะเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณ
นะครับ
มีอยู่ครับโทรศัพท์ครับ
มีนะเนาะ
โทรศัพท์
นั่นแหละเดี๋ยวได้เงินเดี๋ยวได้ซื้อใหม่
ได้เงินมาซื้อเลย
เพราะว่าในดวงเนี่ยมันเป็นเรื่องของข้าวของมันจะเสียหายถ้าไม่เข้าของเสียหายก็กระทบกับเพื่อนแน่นอนอย่างนี้ก็ของเสียก็ยังดีนะ
เนี่ยเปราะไปแล้วหลุดไปเปราะหนึ่งนะฮะนั่นก็ขอคุณสัมมนาโชคดีเรื่องการงานแล้วก็โชคลาภเข้ามาด้วยนะครับ
นะ ได้ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ
นี่ คุณสัมมนานี่ถ้าดูจากพื้นดวงเมื่อกี้น่าจะมีไม่แน่อาจจะเป็นทะเลาะกับผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นหรือเปล่านะอาจารย์นะอาจจะมีส่วนเหมือนกัน
อ๋อ ก็ตามดวงมันก็คือเสียกันน่ะแต่ตอนนี้เขาเสียไปแล้วก็ถือว่าผ่านนะ
ผ่านไปนะหลุดเปราะนี้ไปเลย
ถือว่าผ่านแต่ก็ยังคงต้องระวังอยู่เหมือนกันนะคะ
นะครับสำหรับคุณสถาปนานะ
ค่ะ
ที่เราลองมาดูอีกสักเอสหนึ่งอาจารย์ครับ ชื่อคุณหญิงนะครับเกิดวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2535 นะครับเกิดตอน
ค่ะ
01:45 น.อายุ 21 ปีแล้ว
ค่ะ
อยากได้งานมากเนี่ยในปีนี้
อืม
จะมีเดือนไหนที่เด่นๆเรื่องได้งานไหม
เรื่องงานเนาะจริงๆถามว่าของคุณคุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานไหม
แล้วก็ความรักด้วย
ตามดวงว่าได้อะนะคะไม่เกิน2 เดือนนี้คุณก็มีเกณฑ์ได้งาน มันอยู่ที่ว่าคุณสมัครงานแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้สมัครต้องรีบเลยนะคะเพราะว่าตามดวงนี้ตั้งแต่วันที่14นะคะคุมถึงช่วงตุลาเนี่ยค่ะมีเกณฑ์ได้งานแน่นอนค่ะ
เพราะมัน ก็คือ14 กันยาเป็นต้นไปนะครับ
ใช่ค่ะ14สิงหา
โอ้ตั้งแต่สิงหาเลยโอ้
มาแล้วค่ะนะคะ
มาตั้งนานแล้วนี่นะฮะ
ถูกค่ะ
งั้นของ
ตั้งแต่ 14สิงหาในตามดวงว่าได้งานอะอยู่ในช่วงเนี้ยไม่ช้าค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณหญิงถ้าสมัครงานแล้ว
ก็ต้องรีบเลยค่ะ
ต้องหาเพิ่มเลยนะฮะดวงได้งานมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วความรักของคุณหญิงเป็นไงฮะอาจารย์
ในดวงความรักตอนนี้ความรักก็ถือว่า ไปได้ดีแต่ยังหาความแน่นอนไม่ได้
อ๋อ
คืออย่าเขาเรียกว่าความรักยังสดใสอยู่คือคุยกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไม่ได้ชัดเจนนะมันไม่ได้ชัดเจนว่าจะเป็นแฟนกันยืดยาวอะไรเงี้ยก็คือเป็นค
ได้คุยกันได้ อืม อืม จะแต่งงแต่งงานอะไรอย่างนี้
บกันเป็นเพื่อนกันไปสนิทสนมใจกันไปเพราะว่าในดวงดาวความรักเขาก็ไม่ได้เสียค่ะนะคะแต่มันก็ยังเป็นเรื่องของความที่ยังไม่ได้แน่นอนในเรื่องว่าจะต้องเป็นคนนี้ไหม
อืม อ๋อ
อะไรแบบเนี้ย
อาจจะเปลี่ยนคนก็ได้แต่เมื่อไหร่ยังไม่รู้
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
SMS ต่อมาจากเรื่องงานเหมือนกันเลยอันนี้ชื่อคุณอ้อมนะครับเกิดวันพฤหัสบดีที่19ตุลาคม2515ปีชวด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานที่สมัครไว้เนี่ยจะได้ไหมคะแล้วก็จะมีโชคลาภไหมวันที่1 นี้
อืม แต่นี้บอกว่าในดวงเรื่องงานเนาะ
นะ
แต่นี้ว่าในเรื่องงานเนี่ยมันก็มีเกณฑ์นะคะตามดวงอะดาวเขาเข้ามาชี้เหตุในเรื่องของการงานเหมือนกันนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้งานเช่นกันนะคะส่วนในดวงเรื่องของโชคลาภการเงินการทองเนี่ยในปีนี้ในตอนนี้จากนี้ไปเนี่ยค่ะคุมอยู่เนี่ย2 เดือน4 เดือนเนี่ยค่ะมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือนะคะ
อืม
มีใช้จ่ายเขาเรียกว่ามีคนเข้าช่วยคู่มิตรก็ค่อนข้างดีด้วยในตอนนี้นะคะ
สบายเลยนะครับสำหรับคุณ
ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ
อ้อม
ไม่ได้เสียหาย
นะทีนี้ SMS ต่อมาอาจารย์เมื่อกี้สำหรับ
จ้ะ จ้ะ
SMS เป็นเรื่องงานทั้งคู่เลย
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของคู่กันคนถามเรื่องความรักเหมาะกันหรือเปล่าผู้หญิงนะชื่อคุณมายุรานะครับเกิดวันพุธน่าจะกลางวันด้วยนะที่17กรกฎาคม2520นะครับปีมะเสงอายุ36ปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนผู้ชายเนี่ยชื่อคุณธเนศนะครับเกิดวันจันทร์ที่15เดือนกุมภาพันธ์2525ปีจออายุ 31ปี
อืม
ดวงเข้ากันได้ไหมและชีวิตคู่จะเป็นยังไงต่อไป
แต่นี้บอกว่าถ้าเกิดว่าถามว่าสองคนนี้มีเกณฑ์ที่จะพบกันหรือว่า ดีไหมในเรื่องของความรักเนาะตามดวงเรื่องความรักไม่ได้เสียหายอะไรนะคะสำหรับคุณน่ะคือถือว่าไปด้วยกันได้ดีนะคะมีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ครับ อืม ครับ
เขาเรียกว่าชอบอะไรไม่ค่อยไม่ความคิดไม่ขัดกันอะ
อ๋อก็คือไปกันได้
ไปได้ไปได้ไปได้
คนไหนนำวันนี้คุณนำนะวันจันทร์คุณนำวันอังคารฉันนำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือไปได้ค่ะไปได้นะคะส่งเสริมกันดีค่ะ
เป็นคู่เสริมดวง
แต่ก็เขาไม่ได้แจ้งมาว่าเขาเกิดปีอะไรต่อกันนะ
อ๋อเขาเกิดผู้หญิงมะเสงผู้ชายปีจออาจารย์
อ๋อโอเคถ้ามาเสงกับจอมก็ไม่ได้เป็นคู่ศัตรูกันนะ
อ๋อไปกันได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณมายุรากับคุณธเนศก็
ใช้ได้ใช้ได้ค่ะ จ้ะ
ยืดยาวกันได้ครับนะครับพอนะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะฮะอาจารย์ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับพบกันต่อนะท่านผู้ชมครับ
จ้าจ้ะ อืมค่ะ
ทางรายมหาศาลกับผมออฟธนากรแล้วก็อาจารย์น้องพักกันสักครู่ครับ
ค่ะ